WBC ขอข้อมูลเพิ่มเติมจากทางไรอัน การ์เซีย โดยล่าสุดนั้นสมาคมมวยโลกหรือ WBC ได้ขอข้อมูลเพิ่มเติมจากทางไรอัน การ์เซีย เกี่ยวกับการทดสอบสารต้องห้ามที่ล้มเหลว ในไฟต์การชกกับ Devin Haney เมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมา โดยในไฟต์นั้นเป็นทางไรอัน การ์เซีย ที่สามารถเอาชนะคะแนน Devin Haney ไปได้เมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมา เพื่อช่วยในการพิจารณาบทลงโทษอย่างยุติธรรม สมเหตุสมผล ในการค้นพบสารต้องห้ามออสทาลิน ซึ่ง WBC ได้ขอความร่วมมือให้ทางทีมงานไรอัน การ์เซียทำการส่งข้อมูลเพิ่มเติมที่ WBC ร้องขอในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้สำหรับทางฝั่งทนายความของไรอัน การ์เซียยังคงยืนยันว่าเราคอยดูแลอย่างต่อเนื่องว่าไรอัน การ์เซียตกเป็นเหยื่อของสารปนเปื้อนของอาหารเสริม และไม่เคยจงใจใช้สารต้องห้าม หรือสารเพิ่มประสิทธิภาพใดๆเลย ทีมกฎหมายของไรอัน การ์เซียกล่าวเมื่อเร็วๆนี้สำหรับสารออสทาลีนที่ถูกตรวจพบในตัวไรอัน การ์เซียนั้นอยู่ในลิสต์รายชื่อที่ถูกแบนของหน่วยงานต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโลกตั้งแต่ปี 2551 และในปี 2565 ถูกระบุโดยหน่วยงานดังกล่าวว่าเป็นสารอนาโบลิก ซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศชายสังเคราะห์ที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเอง